แซนเคลื่อนไหวโพสต์ถึงแตงโมครั้งแรก ชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์ แซนวิสาพัฒน์เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ถึงแตงโมนิดาเป็นครั้งแรก หลังจบพิธีอาลัย ชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์ล้นหลาม สิ้นสุดลงแล้วสำหรับพิธีอาลัยนางเอกสาวแตงโมนิดา ที่จัดขึ้นเป็นคืนสุดท้าย ณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เขตสะพานสูงท่ามกลางพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการที่เข้าร่วมพิธีอาลัยกันอย่างล้นหลาม และนอกจากเหล่าคนดังแล้ว แซนวิสาพัฒน์หนึ่งในเพื่อนและผู้ที่อยู่บนเรือคืนเกิดเหตุ ได้เดินทางมาร่วมพิธีไว้อาลัยในคืนนี้ ซึ่งก่อนจะเดินทางกลับ แซนได้เผยสั้นๆกับสื่อมวลชนว่าคิดถึงแตงโม หลังจากนั้นเจ้าตัวได้เคลื่อนไหวโพสต์ถึงแตงโมเป็นครั้งแรก หลังจากเกิดเรื่องราวทั้งหมด โดยหลังจากพิธีอาลัยแตงโมจบลงในคืนสุดท้าย แซนได้โพสต์ภาพที่เคยได้คู่กับแตงโมลงในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความว่า You will always be my heart ท่ามกลางบรรดาชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย